สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีที่2ครับในการหาเงินในเกมนี้นะครับ วิธีนี้นะครับถ้าเกิดใครเวลสูงนะครับ ก็จะยิ่งหาเงินได้เยอะนะครับ มันก็จะแบบมีทั้งขุดอาจจะมีการขุดเหมือนเดิมด้วยนะ แล้วก็อย่างที่ผมอธิบายไปวิธีแรกนะทำไมเราต้องเวลนะครับ ก็คือ ผมแนะนำก็คือให้เวลไปขุดไปนะครับ เพราะถ้าเราเวลเยอะเนี่ย เราจะยิ่งหาเงินได้ง่ายครับ เกมนี้ไม่ เพราะไม่ต้องไปมัวแย่งแร่กับคนอื่นครับ Dark Steel เนี่ย พอ Dark Steel ชั้น3เนี่ยมันจะขุดง่ายกว่านะครับ มันจะเป็นข้อดีตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับเวล75นะ ตรงนี้สำหรับเวล75นะครับ วิธีนี้ครับก็คือผมจะเป็นวิธีหาทองครับ บางคนนะอาจจะโอ้โหทองเกมนี้แม่งหาโคตรยากเลย แต่สำหรับคนเวลสูงนะครับ มันแบบหาง่ายนะครับ มันก็ไม่เชิงง่ายครับ แต่เราสามารถหาได้เรื่อยๆนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมจะ ต้องเป็นตัวหลักผมนะครับ ผมก็จะเอาทองเนี่ย ไม่ได้ขายนะ ผมจะเอามาใช้เองนะครับ เพราะหลังๆเนี่ยมันใช้ทองเยอะนะครับ แต่สำหรับคนที่ อยากจะหารายได้นะครับ ก็ไม่ต้องไปอัพอะไรมากมายครับ อัพแค่เวลสัก 70 80 แล้วสัก80นะครับกำลังดีนะ เพราะมันจะแบบ ปลดล็อกเมืองหลายๆอย่างนะครับ สำหรับคนที่อาจจะแบบเฮ้ยทำไมต้อง เวลสูงด้วยครับ เวลสูงเนี่ยมัน สามารถขายตัวละครได้ด้วยนะครับ ลง NFT เนี่ย มันจะแบบง่ายมากนะครับ ไม่ต้องกลัวการโกงเลยนะครับ ส่วนการลง NFT นะครับ ต้องไปหาดูคลิปอื่นๆนะครับ ผมก็ไม่ได้แนะนำแต่เรายังไม่ต้องพูดถึงขั้นลง NFT นะครับ เรามาดูตรง ที่เราหาเงินก่อนแล้วกันนะครับ ทองนะครับก็จะเป็นทองตรงนี้นะ สำหรับ rate ครับ rate ที่ผมขายนะครับ ผมจะขายเฉพาะคนในแบบใน clan ผมนะครับ ก็แนะนำให้หาเพื่อนนะครับหาเพื่อนเล่นนะครับ เราจะได้แบบขายกันง่าย ๆ นะ หรือใครอาจจะขายในกลุ่มครับ ในกลุ่มก็จะมีคนกลางอยู่ก็คือแอดมินกลุ่มนะครับ สำหรับทอง rate มันก็อยู่ที่ 1,000 ทองเท่ากับ300 บาทนะครับ เซิร์ฟยากๆหน่อยมี rate ถึง 350 บาทนะครับต่อ 1,000 ทองใช่ไหมครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเซิร์ฟนะครับ ผมแนะนำนะครับสำหรับสายที่แบบ อยากจะหาทองนะ ผมแนะนำให้เซิร์ฟที่มันมีสงครามนะครับ ยิ่งสงครามเยอะนะครับ คุณจะหาทองได้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเซิร์ฟไหนที่สงบเหมือนเซิร์ฟผมเนี่ย ของมันจะถูกมากครับ คือถูกแบบถูกโคตรๆเลย แต่คือมันมีข้อดีก็คือเราสามารถเก็บเวลได้สบายใช่ไหม แต่สำหรับเซิร์ฟสงครามเนี่ยเราอาจจะแบบเวลยากหน่อยนะครับ แต่ มันคุ้มในการที่เราจะไปหาทองขาย มาดูนะครับ วิธีที่ผมหาทองอยู่ตอนนี้นะ สำหรับตัวหลักผมนะครับ ผมก็จะแบบ หาแบบ พวกตีบวกนะครับ เป็นตีบวกอุปกรณ์อะไรพวก นี้นะ มันไม่จำเป็นต้องตัวหลักนะครับ เอาเป็นตัว ตั้งแต่ตัวเด็กๆเลยแล้วกัน ผมแนะนำนะครับ ในการขายของนะครับผมให้เป็นหาอันนี้เลยนี่นะครับ ไอ้พวกนี้นะครับดาบไอ้พวกของบิชอนพิเศษเนี่ย โคตรแพงนะครับหลังๆเนี่ยคือไม่ใช่หลังๆหรอกเซิร์ฟทุกเซิร์ฟผมเชื่อว่ามันแพงครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยมันแบบ ตัวละครเวล สูงๆนะมันไม่สามารถ drop ได้แล้วนะครับนอกจาก เอาไปผสมกันใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเวลน้อยๆเนี่ยผมแนะนำให้ไปแบบ ไปเก็บเวลเลยครับตีมอนเลยตีมอนเลยข้างนอกเลยก็ได้ครับ ถ้าเรายังไม่อยากขุดนะอันนี้ก็คือไปตีมอนข้างนอกเลย มันจะได้มานะครับอันนี้ แล้วเราให้เราไปตีบวกครับดูเซิร์ฟผมก่อนแล้วกันเซิร์ฟผมมันจะ อยู่ที่ประมาณ ถ้าบวก5นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ500ทองนะครับ สำหรับการตีบวกนะเดี๋ยวผมให้ดูราคาก่อนนะ บวก4อยู่ที่250ทองอันนี้ผมยังอยากได้เยอะมากครับผมต้องใช้อีกเยอะนะครับไอ้พวกเนี้ย บวก2แค่คุณบวก2เนี่ยคุณได้เป็น100แล้ว เห็นไหม บวก3ก็ขึ้นมาอีกเป็น200ใช่ไหมครับถ้าบวก4เนี่ย300ยังไงก็ขายได้ครับพวกเนี้ยถ้าเป็น ยิ่งเป็นเซิร์ฟที่แบบเดือดๆเลยนะแบบหาเซิร์ฟที่เดือดๆลงเลยนะครับแล้วเอาไปทองไปขายไปทำทองขายอะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่ผมใช้นะครับเป็นตัวเซิร์ฟสงครามผมก็จะมีนะครับ เซิร์ฟอยู่มีอยู่2ตัวนะที่ผมมีเซิร์ฟสงครามนะ วิธีตีบวกของชิ้นนี้นะครับให้เรา เดี๋ยวผมจะลองสร้างมาสักหนึ่งอันก่อนแล้วกันนะครับผมจะสร้างเป็น ตัวนี้แล้วกันเพราะผมไม่มีแล้วไอ้พวกเนี้ยผมหาไม่ได้แล้ว สร้างมานะครับแต่เราต้องดูด้วยนะว่ามันติดตาชั่งหรือเปล่านะครับ นี่นะครับคือติดตาชั่งจะเป็นอันนี้นะครับอันนี้สามารถเราขายได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ติดตาชั่งนะครับมันจะไม่มีรูปตาชั่งตรงเนี้ย เราก็ไม่สามารถที่จะขายเป็นตลาดทองได้นะครับ วิธีตีบวกนะให้เรา ผมนะครับอันนี้สำหรับผมนะผมไม่ได้ แบบสำหรับคนอื่นอาจจะไม่ใช่แบบผมก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมจะตีบวกแบบนี้นะครับตีบวกไปเลย ขั้นหนึ่งก่อนติดไม่ติดค่อยว่ากันนะครับ ถ้าติดอันหนึ่งนะครับผมจะไปบวกเลยนะครับ ผมจะบวกเป็นหินเหลืองนะครับอันเนี้ย คือมันหินเหลืองเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มโอกาสนะครับ คูณไปอาจจะติดถึง บวก5นะ น่าจะบวก5ถ้าจำไม่ผิดนะครับมันจะขึ้นไป4ระดับได้สูงสุดนะครับ ต่ำสุด1ระดับใช่ไหมครับผมเคยติดบวก4นะ บวก4ก็ขายได้แล้วนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันติดแน่นอนครับแต่ไม่รู้ติดบวกอะไรต้องลุ้นเอา ติดบวก3ครับอันเนี้ย ติดบวก3ถ้าเกิดคุณเป็นติดได้ไอ้พวกของบิชอนเนี่ย ราคาไปไกลนะครับติดบวก3เนี่ยอันนี้เป็นวิธีตีบวกสำหรับ ผมนะผมก็จะตีบวกขั้นหนึ่งก่อนหรือว่า ใครมีเยอะๆเนี่ยใจถึงก็ ตีบวก2แล้วก็ ยัดหินเหลืองไปทีละอันทีละอันเลยก็ได้ครับหินเหลือง ไอ้พวกนี้หินเหลืองผมจะแนะนำให้มายัดแต่พวกนี้อย่างเดียวนะครับ ผมไม่แนะนำให้ไปยัดไอ้พวก ชุดนี้นะชุดสีเขียวที่เอาไว้ตีบวกอ่ะ สำหรับชุดตีสีเขียวบวกขั้น1เนี่ยมันก็ขายได้ดีเหมือนกันนะครับ สำหรับเซิร์ฟที่มันสงครามเยอะๆนะขายดีแน่นอนครับ อันนี้บวก3มันก็อยู่แค่45ทองใช่ไหมครับผมสำหรับผม ถ้าเกิดผมยังมีที่ต้องใช้นะผมก็จะไม่ได้ขายครับผมจะใส่เองนะครับ ผมก็จะเน้นไปตรงหลบหลีกก่อนแล้วกันครับ ถ้าเกิดผมมีนะผมไม่ขายนะครับแต่ ถ้าเกิดเป็นตัวเด็กผมเนี่ยเป็นตัวที่หาของนะผมก็จะขายอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะหาทองไปด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีที่1แล้วกันนะครับ ส่วนเป็นอีกวิธีหนึ่งก็มันมีหลายวิธีนะผมจะอธิบายให้แบบคร่าวๆเท่าที่ผมแบบ พอจะจำได้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีวิธี อื่นด้วยนะที่เรา แบบยิ่งเวลสูงเนี่ยเราจะยิ่งได้เปรียบนะครับผมจะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นในคลิปนี้เนี่ยแต่ผมขออธิบายใน การตีบวกของก่อนแล้วกันนะครับว่ามันสมควรที่มันจะ ตีบวกแล้วขายยังไงนะครับ สำหรับเป็นอย่างอื่นนะครับก็จะเป็นของพวกนี้ใช่ไหม อันนี้มันก็ขายได้นะครับก็คือให้เราบวกขั้น6นะครับ ถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟสงครามเนี่ยเมื่อก่อนนะครับผมอยู่ในเซิร์ฟสงครามนะ บวก6นะผมขายได้อยู่ประมาณ80ทองนะครับ ถ้าบวก7แต่ผมขายอยู่ประมาณ 200-300 ทองเลยนะ บวก8ผมเคยขายสูงสุดได้600ทองนะครับ อยู่ในเซิร์ฟสงครามนะครับอันเนี้ย พอตัวหลักผมเนี่ยมันไม่สามารถดึงได้อยู่แล้วล่ะพอตัวหลักผมจะอยู่อีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ วิธีตีบวกนะผมก็จะวิธี ทำนะ ส่วนวิธีทำอันเนี้ย ผมจะแนะนำนะครับไม่ให้เราใช้หินเหลืองนะครับ ไอ้พวกอาวุธเขียวไอ้พวกเสื้อเขียวเนี่ยที่เราจะตีบวกไปขายนะ ผมไม่แนะนำให้เราใช้หินเหลืองนะครับหินเหลืองอยู่ไหนวะเนี่ยหินตัวเนี้ย เพราะว่า ผมแนะนำให้ไปใช้ไอ้พวก คัมภีร์ชื่อเสียงดีกว่านะครับ ให้เราไปใส่ยัดตรงนั้นดีกว่าลุ้นได้ราคาดีกว่านะครับดีกว่าเราไปบวกไอ้พวก เสื้อพวกอาวุธนะครับพวกแหวนสีเขียวแล้วไป พอบวก4แล้วไปอัดบวก5บวก6บวก7อย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะสำหรับผมนะแต่สำหรับใครจะทำก็อันนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดหินเหลือๆเงี้ย แต่สำหรับผมนะผมคิดว่ามันไม่คุ้มนะครับผมเอาไปตีบวกไอ้พวกคัมภีร์ดีกว่านะครับคัมภีร์ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะ เนี่ย ผมเอาไปตีไอ้พวกนี้ดีกว่านะครับเนี่ยเอาหินเหลืองไปตีพวกยัดพวกนี้ให้มัน แบบขั้นสูงๆดีกว่าเพราะมันราคาดีกว่านะ ไอ้พวกนั้นมันคือวิธีที่ตีบวกไอ้พวก สีเขียวใช่ไหมไอ้พวกอาวุธสีเขียวผมจะ ยัดไอ้พวกนี้นะครับเสริมพลังนะครับแล้วก็ ตีบวกอัตโนมัติใช่ไหมแล้วผมก็จะยัดไปเลยนะครับถ้าเกิดมีสีเขียวหลายๆอันเนี้ยผมจะแบบ ประมาณสัก10อันเนี้ยผมก็ใส่ไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ แล้วผมก็จะตีบวก6อย่างเดียวนะ เนี่ยผมจะยัดไปบวก6เลยแล้วก็เสริมไปเลยครับ มันจะโอกาสติดมันจะอยู่ประมาณ หลายเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะผมเคยติดนะมันจะติดอยู่ประมาณ 2-3 อันนะบางทีก็ติดหลายอันนะแต่บางทีมันอาจจะไม่ติดก็มีนะครับแต่โอกาสติดนะครับมันมีอยู่แล้วนะครับโอกาสติด อันนี้เป็น ตัวอย่างนะครับไม่ใช่สีน้ำเงินนะสีน้ำเงินนี่ผมแนะนำให้ใช้หินเหลืองดีกว่า เพราะว่า มันแบบ มันสร้างยากกว่าสีเขียวใช่ไหมสีเขียวมันหาง่ายนะครับ เราไปฟาร์มพวกเวลแบบ ประมาณสัก 30-40 เงี้ยมันจะตกเยอะมากครับผมจะเก็บ ใส่คลังไว้เลย เก็บใส่คลังไว้นะครับตัวที่ผมสร้างใหม่นะผมจะสร้างใหม่นะครับถ้าเกิดได้พวกอาวุธสีเขียวเงี้ย เนี่ยอาวุธสีเขียวเงี้ยพระอุปกรณ์สีเขียวเงี้ยผมก็ที่ติดตาชั่งนะผมก็จะเก็บใส่คลังไว้เลย เก็บไว้แบบเยอะมากครับแล้วผมก็จะเอามาตีบวกแบบ ประมาณบวก5บวก6บวก7เคยแบบติด7แล้วนะแบบบวกเล่นๆเงี้ย แล้วมันติดบางทีมันก็ติด7ติดตาชั่งนะครับผมก็จะเก็บไว้อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นวิธีที่ผมทำอยู่นะครับมันก็จะได้อยู่ประมาณ ไม่แพงมากครับบวก6แต่ถ้าเกิดเซิร์ฟเดือดๆเนี่ยผมเคยขายบวก6อยู่ประมาณ 50-60 ทองใช่ไหม มันขายง่ายนะครับถ้าเกิดเซิร์ฟมันเดือดจริงๆอ่ะมันขายง่ายมากนะครับเพราะว่าคนมันใช้เยอะมากนะครับ ถ้าเป็นวิธีพวกตีบวกอย่างเงี้ยนะครับผมไม่แนะนำให้ ไปฟาร์มที่เซิร์ฟสงบนะผมแนะนำให้ไปเซิร์ฟอย่างที่บอกครับไปเซิร์ฟสงครามนะครับ เราสงสัยใช่ไหมว่าเซิร์ฟสงครามมันจะรู้ได้ไง มันจะมีในกลุ่มนะครับแล้วเขาจะพูดคุยกันเนี่ยสงครามเซิร์ฟไหนสงครามเยอะเราอาจจะไปโพสต์ถามได้นะครับ เขาก็จะมาเม้นบอกว่าเซิร์ฟนี้สงครามเยอะเราก็สนใจปุ๊บ เราก็เข้าไปเซิร์ฟนั้นนะครับไปสร้างตัวนะครับเราก็ไปทำของแบบนั้นที่ผมอธิบายมาคร่าวๆครับว่าจะเป็นพวกอาวุธใช่ไหม อาวุธแล้วก็คัมภีร์นะครับคัมภีร์ไบเบิล อันนี้ก็จะเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ส่วนเป็นวิธีที่แบบง่ายๆเลยนะครับก็ มันก็ไม่เชิงง่ายนะครับก็จะเป็นวิธีที่ผม ทำบ่อยนะครับเป็นวิธีที่ผมขี้เกียจ ไปแบบขุดตะกติวนะ แต่ตัวละครผมก็จะเวลอยู่ประมาณ 60-70 นะตอนนี้ก็จะมี 75 อยู่ไม่กี่ตัวหรอก ผมก็จะไปเก็บพวก แป๊บนึงนะครับ จะทำให้ดูแล้วกัน ผมจะไปเก็บพวกนี้นะครับแก่นรวบรวมพลังงานนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีที่แบบสำหรับคน ขี้เกียจนะครับขี้เกียจขุดนะครับ เพราะขุดเนี่ย ขุดปุ๊บบางทีบอทลงนะครับแรกๆใช่ไหมบอทลงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเก็บเวลไปเรื่อยบอทอาจจะไม่ลงนะ เพราะบอทมันจะไม่ตีเรา ประมาณสัก65 60นะครับบอทก็จะไม่ตีแล้ว วิธีนี้นะครับ ผมก็จะมาเก็บ เนี่ยเก็บฝึกปานรวบรวมแก่นพลังงานนะครับ แก่นพลังงานแรกๆนะครับ เหมือนจะเฟ้อใช่ไหมถ้าเราสร้างตัวมาแรกๆเนี่ยโอ้โหจะเอาไปทำอะไรดีวะ แต่มันขายได้ดีมากนะครับ เพราะหลังๆนะครับ มันขาดแคลนมากครับ ผมใช้ คือผมซื้อตลอดนะแก่นพลังงานเนี่ยผมไม่ค่อยได้มาลำหรอก ส่วนมากผมจะ ซื้อเอานะครับ เพราะว่ามันก็ยากพอสมควรนะครับ มันกินเวลาพอสมควรนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้จะไปขุด แบบโหเวลก็น้อยขุดก็ไม่ได้ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ดีสำหรับอีกวิธีหนึ่งนะ เป็นวิธีที่ดีเลยแหละ เพราะมันไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครนะครับ แต่ ผมแนะนำให้ประมาณสักเวล70นะ ถ้าเกิดอยากจะมาลำนะ เวล70นะครับ 70ก็ขุดได้นะขุดก็ขุดได้นะครับ แต่วิธีนี้มันง่ายใช่ไหม เพราะมันแบบลำได้เรื่อยๆใช่ไหมครับ ถ้าเราไปปล่อย auto ไว้เงี้ย ปล่อยทิ้งตัวขุดอาจจะไม่ได้ขุดบอทแม่ง มาโคตรไวเลย ขุดก็ขุดไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับลำนะครับลำแล้วเราก็เอาไปแพ็คขายใช่ไหมครับ แพ็คขายตรงไหนใช่ไหม เราก็ไปที่นี่ครับ ที่ บิชอนนะครับ ไปที่ปราสาทบิชอนนะครับ ถ้าคนที่ลำครบแล้วนะ มันจะมีแบบ100,000แล้วก็1 ล้านนะครับ เราก็จะไปวาร์ปไปตรงนี้นะครับ พอเราครบ1 ล้านนะครับ เราก็เอาไปแพ็คขายได้หรือว่า100,000แล้วก็แพ็คขายได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้แพ็คขายสัก1 ล้านนะครับกำลังดี เราก็ดูตรงนี้นะครับ เนี่ย ดูพลังงานผมเลยเหลืออยู่แค่แสนเดียวเอง ตอนแรกไม่เหลือนะเหลืออยู่3,000เราก็เข้ามานี่ใช่ไหมครับนี่ตรงนี้นะครับเข้าดูใหม่นะครับ แล้วเข้ามาที่นักประดิษฐ์นะครับ แล้วกดสร้างนะครับ อันนี้ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ มาแพ็คนะครับ มันจะใช้กล่องตรงนี้ใช่ไหม กล่องตรงนี้นะครับ เราก็ไปซื้อได้ที่ไหนครับ กดตรงนี้เลย คลิกที่มันเลยนะครับ แล้วเราก็จะไปกดเดินครับ มันก็จะให้เรามาตรงซื้อตรงนี้นะครับ นี่ มันจะใช้อยู่10ทองนะครับ แต่ละครั้งนะ หรือถ้าขายอยาก ถ้าเราแบบอยากล้ำขายอย่างเดียวเราซื้อไป100ก็ได้ครับ มันได้11กล่องนะครับ มันก็จะใช้ทองนิดหน่อยครับ อันนี้ ในการแพ็ค วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ดีอีกวิธีหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นแพ็คอันนี้ผมไม่แนะนำนะมัน10,000มันเปลืองทองมาก ผมแนะนำให้แพ็คอันนี้นะครับอันนี้หรือว่าอันนี้ก็ได้นะครับ ดีเลยนะครับ ตัวเนี้ย เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่แบบน่าสนใจนะวิธีนี้ ก็เอาไปขายเป็นทองนะครับส่วนวิธีต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีที่หลายคนอาจจะเคยทำนะครับ วิธีเก็บหญ้านะครับ เก็บหญ้านี่มันดีไงนะครับเพราะว่าหลังๆอ่ะมันหญ้ามันขาดแคลนครับ ขาดแคลนแบบถึงที่สุดเลย แต่ผมไปหาตำแหน่ง หญ้านี่มันสำคัญมากครับ เพราะเราต้องใช้เยอะมากครับหญ้าแดง อันนี้ถ้าเกิดใครไม่สูงนะครับมันสามารถไปเก็บหญ้าทองได้นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีหญ้าแดงนะครับส่วนจุดหญ้าแดงหญ้าไอ้พวกหญ้าแดงแล้วก็แร่ไอ้ลำแดงเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้แหละ แบบจุดเกิดอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแมปนี้เนี่ยครับแมปนี้เลย ผมทำคลิปไว้แล้วว่าจุดเกิดมันอยู่ตรงไหนบ้างเราไปลำตรงไหนไปเก็บหญ้าตรงไหนนะครับ แล้วก็สำหรับสายขุดนะ dark steel นะครับ แล้วผมจะทำคลิป พวก จุดเกิดแร่ทองนะครับแล้วก็แร่แดงนะก็ฝากกดติดตามด้วย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันตอนนี้ผมกำลัง mark จุดมันก็ยังไม่ครบนะครับผมก็จะพยายาม ให้มันครบหลายๆอันแล้วกันนะครับ อันนี้สำหรับหญ้านะครับ หญ้าเนี่ยมันจะ ผมแนะนำนะครับให้ขุดแต่หญ้าแดงนะครับหญ้าพวกนั้นมันก็ขุดได้เนี่ย แต่เวลามันเอาไปขายนะครับมันจะขายได้น้อยกว่าใช่ไหม เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ของน้ำเงินน่ะ ถ้าเกิดเราเวลสูงนะครับเราก็จะไปเมืองนี้ได้นะครับ แฟนตาซีนะพื้นที่แฟนตาซีนะครับ มันจะมีแร่ไอ้หญ้าทองอยู่นะครับหญ้าทองมันจะขุดดีกว่าแต่คนมันไปขุดเยอะนะ มันก็อันตรายด้วยเพราะคนมันชอบไปลากมอนใส่กันนะครับ วิธีขายหญ้านะครับก็ เราก็ดู rate ตลาดนะ ถ้าขายเก็บมาเยอะๆนะครับก็ดู rate ตลาดยังไงนะครับเราก็กดไปที่ตรงนี้นะครับเนี่ย มันต้องติดตาชั่งนะครับที่เราจะขายได้นะครับ กดไปตรงนี้ แล้วก็กดตลาดนะครับ ตอนนี้หญ้าแดงมันก็จะอยู่ที่19นะ แต่ละเซิร์ฟอาจจะไม่เท่ากันนะครับเซิร์ฟเดือดๆผมแนะนำอย่างที่บอกครับ ให้หาเซิร์ฟเดือดๆนะครับ เพราะว่าทุกอย่างโคตรแพงครับแต่ rate ราคาขายนี่มันอยู่พอๆกันนะครับ ราคาขายทองนะยังไง rate ราคาขายทองเนี่ยมันพอๆกันอยู่แล้วครับ ก็ถ้าเกิดใครแบบอยากขายได้ดีๆก็ขายให้คนใน clan นะครับ หรือว่าคนอยากสร้างตัวด้วยนะครับ สร้างโหดๆแล้วก็หา clan แบบ หา clan ดีๆอยู่สัก clan หนึ่งนะครับ ไม่ต้องดีมากครับ แบบเป็นคนไทยด้วยกันเงี้ย เพราะมันจะลงบอส clan ได้นะครับ บอส clan เนี่ยมันจะเอาไปแบบจะได้อะไรอะ เนี่ยอันนี้มันบอส clan นะ มันจะได้พวก เนี่ยครับมังกรแดงนะ เราก็จะไปแลกพวกสัตว์แดงได้นะครับ แล้วก็คัมภีร์แดงนะครับ แล้วก็พวกแปนแดงนะครับ แปนแดงนี่ถ้าใครขยันก็ทำได้นะ แต่ผมไม่ค่อยมีแปนแล้วกัน การทำของแดงนั้นผมจะ มีอธิบายในคลิปนะครับ ว่าควรทำแบบไหนนะครับ ให้เราไม่เปลืองแป้งเนี่ย เพราะแป้งนะแม่งโคตรหายากเลย อันนี้ถึงไหนแล้วครับเนี่ยสำหรับอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ เก็บหญ้าขายใช่ไหม การเก็บหญ้าขายเนี่ยมันอาจจะยากหน่อยนะครับ เพราะว่า มัน เก็บได้น้อยครับ แต่ถ้าใครอยากจะขุดนะครับ อันนี้สำหรับสายขุดรักในการขุดนะ ขุด จะขายเป็นทองได้ไหม ขายเป็นทองได้ครับ อันนี้ผมแนะนำนะตอนเนี้ย ให้เราขุดนะครับ แล้วเอาไปขายเป็นทองดีกว่า เพราะว่าตอนเนี้ย Dark Steel แม่งโคตรถูกเลย วิธีขายเป็นทองใช่ไหมครับ ให้เรามาที่หุบเขาสรพิษก็เมืองไหนก็ได้ครับ แต่ผมจะชอบมาหุบเขาสรพิษ แล้วก็ไปที่อันนี้ปะวะ ลองกดไปก่อนแล้วกัน สำหรับการที่คนที่เรา <laughs> สำหรับที่ใครอยากจะขายเป็น Dark Steel ขายเป็นทองนะ เอา Dark Steel มาขายเป็นทองเนี่ย แล้วเอาทองไปขายเป็นเงินเนี่ย มันก็ดีนะครับ มันก็ดีเลยแหละ เพราะว่า ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ กดไปที่แผนที่นะครับ แล้วก็ไปตรงนี้ ผู้แลกเปลี่ยน Dark Steel นะครับ อันนี้สำหรับใครที่มี Dark Steel เยอะนะครับ แต่ รู้สึกว่า เราแลกเป็น Dark Steel แล้วไม่คุ้มเนี่ย เพราะตอนนี้ ราคา Dark Steel มันตกใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะแลกเป็นทองนะครับ เอ้ย แลกเป็นกล่องนะครับ แล้วสามารถเอาไปขายเป็นทองได้นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ ถ้าเรามี Dark Steel เยอะเนี่ย เราก็เอามาแลกตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เอาไปขายในตลาดเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ราคามันอาจจะถูกหน่อยนะครับ แต่แต่ละเซิร์ฟราคาไม่เท่ากันนะ เนี่ย แนะนำก็ให้แบบเนี้ย เราต้อง ลองดูราคาก่อนนะครับ ผมพาไปดูราคาก่อนแล้วกัน เลื่อนมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อื่นๆ เราก็มาดูราคา Dark Steel นะครับ นี่สีแดงใช่ไหม ตอนนี้ราคา1ล้านมันอยู่ที่172ทองใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเป็นอันเนี้ย100,000เนี่ย มันอยู่ที่17ทองใช่ไหมครับ บางทีเนี่ย ตรงเนี้ยมันอาจจะขึ้นไป20ทองนะครับ กล่องละ20ทอง หรือว่า20กว่าทองใช่ไหม แต่อันเนี้ยอาจจะอยู่ที่172ทองเหมือนเดิม เราก็ดูก่อนว่าเราแพ็คอันไหนเนี่ยมันคุ้มกว่ากันนะครับ ถ้าเกิดอันนี้ถูกกว่า เราก็แพ็คอันนี้ แต่ถ้าเกิดอันนี้ถูกกว่าเราก็แพ็คอันนี้ ก็คำนวณราคาดูนะครับ เราก็เอามาขายไม่ขายได้ตลอดครับไอ้พวกนี้ เพราะว่าคนมันไปทำของแดงเยอะ มันขาดตลาดครับบางทีนะเซิร์ฟผมเนี่ยมันเฟ้อ เพราะว่าคนมันมีสายฟาร์มเยอะไง มันแบบเซิร์ฟสงบเสงี่ยมครับสำหรับเก็บเวลเลยโดยเฉพาะเลยครับ ถ้าเกิดใครไม่อยากเอาไปขายเป็นทองนะครับ รู้สึกว่า ขายเป็นทองไม่ค่อยได้ก็เอาไปขายเป็นแลกเปลี่ยนนะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่มีแลกเปลี่ยนใช่ไหม ไม่มี Dark Steel เดี๋ยวผมไปดูอีกตัวนึงก่อน เพราะว่ามันอยู่ใน Steam เนี่ยมันจะไม่มีให้เรากดเลือก X Dago นะครับ ส่วนวิธีแรกนะครับ ก็กดมาที่ตรงนี้ X Dago แล้วก็กดไปที่ Dago นะครับ เราก็ดูว่าวันนี้ rate ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้มันอยู่ที่ 420,000 ใช่ไหมครับ แต่ผมเนี่ยชอบแลกอยู่ประมาณ300,000 กว่านะครับ 300,000 กว่าเนี่ยมันกำลังดี แต่ตอนนี้ Dark Steel อ่ะมันถูกนะครับ แต่ถ้าเกิด Dark Steel ขึ้นเนี่ย ตรงนี้มันจะอัตราแลกมันจะลง มันก็ต้องอยู่กับการแลกด้วยนะครับ เราคิดว่าตรงนี้มันคุ้มเนี่ยเราก็แลกไป ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเราคิดว่ามันไม่คุ้มเนี่ย เราก็ไปขายเป็นทองก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่ค่อยขายเป็นทองหรอก ผมขี้เกียจเอาไปขาย ไม่ใช่ขี้เกียจเอาไปขายหรอกครับ เพราะว่า ผมชอบแบบยังไง สะสมไว้แล้วก็รอวีมิกขึ้นนะครับ แล้วก็ขายตอนถูกนะครับ ตอนขึ้นมันไม่มี วีมิกนะครับสำหรับการหาทองนะครับคร่าวๆมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับที่ผมจำได้นะ แต่ถ้าเกิดผมจำนึกอะไรออกนะเดี๋ยวผมก็จะมาทำให้ดูใหม่แล้วกัน บางทีที่ผมเตรียมพูดไว้เยอะนะ แต่ผมลืมหมดพออัดคลิปเนี่ยไม่รู้เป็นไรลืมตลอดเลยนะครับ ตอนนี้จะมาพูดถึงนะครับ ถ้าเกิดเราเวลเยอะเนี่ย มันได้เปรียบยังไงใช่ไหม มันได้เปรียบตรงที่เราสามารถนะครับ เรา มารับไข่นะครับ ไข่ของรังไฮด้าเนี่ย อันนี้ผมยังไม่ได้ทำเลยนะเนี่ย ไม่ค่อยได้ทำนะ ถ้าผมขยันเนี่ย ผมไปทำเปิดคัมภีร์ลึกลับเนี่ย ผมได้ไข่เพิ่มอีกนะ แต่ผมขี้เกียจ ถ้าเกิดคนที่แบบเวลสูงนะครับ ก็จะมีรังไข่ไฮด้านะครับ ขั้นสูง ถ้าเกิดไข่ยิ่งขั้นสูงเนี่ย มันก็จะได้ไข่เยอะ ตอนนี้สำหรับผมอ่ะ ผมก็จะได้อยู่ที่8ฟอง เอ้ย6ฟอง ถ้าขั้นต่อไปก็เป็น7ฟองนะครับ แต่ผมก็ว่าผมจะทำเร็วๆนี้เนี่ย แต่ผมอยากเร่งเวลก่อน เผื่อเราได้ไปแบบเฉิดฉายนะครับ ได้เฉิดฉายบ้างนะครับ ผมก็จะได้อยู่วันละ6ฟองใช่ไหม ตอนนี้ไข่ผมก็จะมีอยู่ประมาณ 200 กว่านะครับเพราะผมเพิ่งแลกไปด้วย ไข่นะครับ วิธีแรกก็คือ มันจะเอาไปแลกเป็นไฮด้าได้นะครับ ไข่ไอ้พวกไอ้เนี่ยไข่เนี้ยผมอ่านไม่ค่อยออก ไข่เนี้ยมันจะก็เอาไปแลกเป็นไฮด้า แต่การจะแลกเป็นไฮด้ามันต้องมีดาโก้นะครับ ถ้าเรามีดาโก้เนี่ย เราก็จะสามารถแลกได้เลย แล้วมันจะได้กำไรอยู่ประมาณนิดหน่อยนะครับ เดือนหนึ่งเนี่ย ถ้าเรามีแบบเวลสูงๆหลายตัวใช่ไหมอย่างคนในแคนผมเนี่ยมีเวลแบบ75หลายตัวมากนะครับ เขากินแค่เงินในไข่เนี่ย เงินไข่อันเนี้ย คือแบบไม่ทำอะไรรับไข่ไปฟรีเนี่ย แล้วก็ เอาไข่ไปแลกเป็นไฮด้านะครับ แล้วก็ไปกินอัตราเพิ่ม เพราะว่าถ้าเราเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ ต้องไปดูตัวนู้นนะ วิธีแรก อันนี้เป็นวิธีแลกไฮด้านะครับ เราก็กดคลิกเข้ามาที่ดาโก้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ เป็นไฮด้าใช่ไหม พอไฮด้าปุ๊บเราก็จะแลกตรงนี้นะครับ 21 ฟองเนี่ย มันก็จะได้เท่ากับ1ไฮด้า แล้วก็ใช้ 28 ดาโก้นะครับ มันก็จะเนี่ย ใช้2อย่างเนี่ย มันจะเป็น1ไฮด้านะครับ สมมุตินะครับ ถ้าดาโก้เนี่ย เราซื้อ28ฟอง28 ดาโก้เนี่ย เราซื้ออยู่ประมาณ4 วีมิกอะสมมติ อันนี้สมมตินะครับ สมมติเราซื้อมา 28 ดาโก้นะ4วีมิกใช่ไหม แล้วเราก็เอาไข่เนี่ยผสมเป็น1ไฮด้าใช่ไหมครับ แล้วเราจะขายไฮด้าเนี่ยได้อยู่ประมาณ 4.1 ถึง 4.2 วีมิกนะครับ มันจะได้กำไรอยู่ประมาณเนี่ย 0.1 0.1 วีมิก 0.2 วีมิก เอาแล้วแต่ช่วงเวลานะครับ เพราะว่าเราซื้อ ถ้าเราซื้อปุ๊บเนี่ยเราขายเลยนะครับ ถ้าเราแลกปุ๊บขายปั๊บแลกปุ๊บขายปั๊บเนี่ยไม่มีขาดทุนนะครับ มันจะได้กำไรตลอดนะครับสำหรับไฮด้าตรงนี้นะ อันนี้คือจะได้วีมิกฟรีๆเลยต่อเดือนนะครับ หรือว่าใครขี้เกียจเทรดแบบ เยอะๆเนี่ยก็แลกทุกวันก็ได้ แต่สำหรับผมเนี่ยผมจะเก็บไว้เทรดทีเดียว ตอนสิ้นเดือนก็จะได้อยู่ กี่ตัว3ตัวนะครับ ผมจะได้อยู่เป็นพันนะครับ อันนี้สำหรับไม่ได้ขุดนะ อันนี้เราไม่ต้องขุดเลยนะ แลกใครได้อย่างเดียวนะครับ เราได้อยู่เป็นพันนะครับ แล้วก็เป็นการขุดอีกใช่ไหมสำหรับผมนะ ผมจะขุด แล้วก็มีเก็บและเก็บพลังงานบ้างนะ ตัวผมอะผมก็จะทำอยู่ประมาณเนี้ย แต่เก็บผักเนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำหรอก ไม่ค่อยได้เก็บ ผมจะเอาตัวหลักไปเก็บ ถ้าเกิดผมอยากต้องการใช้จริงๆเนี่ย อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับคือให้เราเก็บเวลนะครับ แล้วก็ไปเปิดรังไฮด้านะ ยิ่งรังไฮด้าเราสูงเนี่ย เราจะได้ไข่เยอะ ยิ่งได้ไข่เยอะเนี่ย เราก็จะได้ตังค์เยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีไฮด้านะครับ เป็นวิธีแบบแนะนำเลยนะครับ เป็นการหาเงินที่แบบ หาได้ตลอดนะครับไฮด้า เนี่ย ผมว่าเก็บตลอดนะ ไฮด้ามันจะมีให้เก็บทุกวันนะครับเที่ยงทุก5 ทุ่มนะครับ แล้วก็มีวิธีอะไรอีกอะวิธีหาเงิน คิด ก็จะน่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่ผมจำได้นะ ถ้าผมนึกอะไรออกเนี่ย ผมจะมาลงคลิปอีกนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับ คิดว่ามีประโยชน์ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครไม่เข้าใจครับ งงตรงไหนก็ คอมเมนต์ถามได้นะครับ เพราะผมบางทีผมก็อาจจะอธิบายงงๆ บางทีผมก็งงเองนะครับ อธิบายไป ก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ ผมจะเสริมเรื่องเวลนิดนึงแล้วกัน วิธีเก็บเวลนะ คลิปที่แล้วผมไม่ได้กดดูตัวอย่างนะ ถ้าคนแบบเล่นใหม่ๆจริงๆ อาจจะไม่ค่อยเข้าใจ ใช่ไหม ว่าเราไปเก็บเวลที่ไหน เก็บเวลนะ ให้เราไปเก็บเวลที่จัตุรัสนะครับ เวทมนต์ เอาที่ตัวเองไหวนะครับ ชั้นไหน ถ้ารู้ว่าแรกๆอาจจะเป็นชั้นหนึ่งนะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆชั้นหนึ่ง แล้วก็ยอดเขาลับแลนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นสำหรับเก็บเวลนะ ขุด ก็ไปขุดตามชั้นเหมืองไป เหมืองเน้นรับปกติครับ ขุดก็ขุดข้างนอกครับ เวลก็เวลข้างในเมืองจัตุรัสแล้วก็ลับแลครับ ผมทำอยู่แค่นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ